จากเครือข่ายที่สองโอกาสที่หนึ่งนะครับ โอกาสในการเรียนรู้ ธุรกิจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ นะครับ วันก่อนพี่ยาแกก็พูดไปจนถึงในส่วนของการที่ มีองค์ประกอบอยู่สี่องค์ประกอบเนาะในการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบด้านของอารมณ์นะครับ ทางด้านกายภาพและจิตวิญญาณที่จะพัฒนาศักยภาพทางสติปัญญาของเราและ ทักษะทางกายของเราเนี่ยให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น นะครับ ก็พูดถึงการเรียนรู้ในด้านอารมณ์มาแล้วนะครับว่า ถ้าเราเรียนรู้ในด้านอารมณ์ด้วยความกลัวเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไร หลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับ และโอกาสในทางการเรียนรู้ในส่วนนี้เนี่ยในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย จะเป็นไปในลักษณะว่าถ้าเจออะไรที่ ทำให้เกิดความกลัวความไม่มั่นใจ นะครับ ในระบบธุรกิจเครือข่ายของเราเนี่ยจะผลักดันให้ออกไปเผชิญหน้ากับสิ่งนั้น มากยิ่งขึ้น นะครับ ซึ่งนั่นจะทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้น เกิดความภูมิใจมากขึ้นนะครับ และลดความกลัวลงได้ คำว่าลดได้หมดไหมจริงๆไม่หมด นะครับ แต่ว่ามันทำให้เราเกิดความมั่นใจในระดับหนึ่งที่เราจะออกไปเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ ในส่วนที่สองก็คือการฝึกฝนทางด้านร่างกายก็คือการที่เราออกไป ทำบ่อยครั้งนะครับ พูดคุยพบเจอผู้คนมากๆหลากหลายนะครับ จะทำให้เราเคยชินกับสิ่งที่เราทำตลอดเวลานะครับ ก็คือเราออกไปสวัสดีครับ วันนี้สบายดีไหมเนี่ย สุขภาพดีนะครับนะหรือไม่ก็บอกว่าเออช่วงนี้เนี่ยแต่งหน้าดูดีจังนะครับเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนอยู่เป็นยังไงบ้างอะไรนี่คือเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ย ถ้าเราพูดประจำเราทำประจำเนี่ยมันจะเคยชินติดตัวเรานะครับการฝึกฝนทางกายแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ ก็คือจิตวิญญาณเนี่ย มันจะเป็นตัวผลักดันให้เราเนี่ย เกิดความรู้สึกว่าเราอยากเติบโตขึ้นเราอยากเก่งขึ้น เราอยากมีอะไรที่ดีขึ้นนะครับ และทำให้เราเกิดความเพียรพยายามมากขึ้นนะครับ พี่ยาพูดถึง เรื่องของการที่เราจะพัฒนาจิตวิญญาณของเรา ให้เป็นพลังที่จะขับเคลื่อนตัวเราให้สามารถชนะขีดจำกัดของสติปัญญาอารมณ์และร่างกายนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยโรเบิร์ตคิโยซากิเขาบอกว่าในระหว่างที่อยู่ที่เวียดนามเนี่ยเขาได้พบชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งได้รับบาดเจ็บและใกล้ตาย แล้วเพื่อนของโรเบิร์ตคนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะต่อสู้ต่อไปเพื่อรักษาชีวิตของคนที่เหลืออยู่ นะครับ เพื่อนสมัยเรียนคนหนึ่งของโรเบิร์ตนะครับ ได้เปรียบเรื่องนี้ได้อย่างดีว่าผมมีชีวิตรอดได้ทุกวันนี้เพราะคนที่ตายไปแล้วพยายามสู้ต่อ นะครับ มีการรบถึงสองครั้งทีเดียวที่ เพื่อนของโรเบิร์ตคนนี้เนี่ยเป็นคนเดียวที่รอดมาได้นะครับ ชีวิตของคนเราจะเปลี่ยนไปเมื่อเราได้ตระหนักว่าเพื่อนของเรายอมสละชีวิตของเขาเพื่อให้เรามีชีวิตรอดมาได้ นะครับ หลายครั้งทีเดียวนะครับที่โรเบิร์ตเขาขึ้นไปนั่งพักอยู่บนที่นั่งของนักบินและทบทวนกับตัวเองอย่างเงียบๆในค่ำคืนก่อนที่จะมีการรบเกิดขึ้นที่เวียดนามนะครับ มันเป็น ช่วงที่กลางคืนที่ยาวนานและโดดเดี่ยวมากนะครับ ทำให้จิตใจเริ่มสงบขึ้นและรู้สึกได้ถึงลมเย็นๆที่พัดผ่านไปนะครับโรเบิร์ตได้ตระหนักว่าเช้าวันรุ่งขึ้น เขาอาจต้องเผชิญความตาย การตายในวันพรุ่งนี้เป็นเรื่องที่อาจเกิดขึ้นได้ง่ายมากนะครับโอกาสที่จะมีชีวิตรอดเป็นเรื่องยาก แต่ทันทีที่ใจจิตใจของโรเบิร์ตเขาสงบลงและปลงได้กับความตายที่อาจเกิดขึ้น เขาได้เลือกตัดสินใจว่าเขาจะมีชีวิตอย่างไรในวันพรุ่งนี้ อีกนัยหนึ่งก็คือโรเบิร์ตเขาเลือกที่จะบินด้วยความกล้าหาญแทนที่จะบินด้วยความกลัว และเมื่อตัดสินใจได้เด็ดขาดแล้วเช้าของวันรุ่งขึ้นโรเบิร์ตเขาก็บินและต่อสู้ให้ดีที่สุด ด้วยจิตวิญญาณนั้นที่เขาได้ค้นพบโดยไม่สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ สงครามเป็นเรื่องเลวร้ายนะครับมันทำให้มนุษย์พบสิ่งเลวร้ายต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแต่อย่างไรก็ตามสงครามนั่นแหละที่ทำให้มีโอกาสได้พบกับความเมตตาที่สูงส่งที่สุด ทำให้ได้เรียนรู้ว่าพลังของมนุษย์นั้น มีอยู่เหนือขีดจำกัดที่เขาคิดไว้มากมาย นะครับและทุกคนมี พลังที่ว่านี้ด้วยกันทุกคน นะครับ ข่าวดีคือ เราไม่จำเป็นต้องผ่านสงครามถึงจะได้เรียนรู้ถึงพลังของจิตวิญญาณที่ว่านี้นะครับ ในวันหนึ่งขณะที่โรเบิร์ตเขาได้ดูการวิ่งแข่งคนพิการนะครับ เขาก็สัมผัสถึงจิตวิญญาณนี้เขาเห็นนักกีฬาคนหนึ่งที่ใช้ขาเทียมนะครับ วิ่งอย่างสุดหัวใจด้วยใบหน้าที่แสดงถึงความเจ็บปวดจากขาเทียมที่เธอใช้อยู่นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเธอคนนี้กลับวิ่งด้วยความพยายามเต็มที่ที่จะชนะถึงแม้เธอจะไม่ได้ชนะในการแข่งขันนะครับเธอก็ชนะใจของโรเบิร์ตนะครับเธอทำให้โรเบิร์ตได้รู้ถึงความเพียรพยายาม ที่จะชนะศักยภาพของตัวเอง นะครับ ในช่วงขณะนั้นนะครับโรเบิร์ตได้ตระหนักว่าคนเหล่านี้กำลังวิ่งอยู่เพื่อบอกอะไรบางอย่างกับพวกเราเท่าๆที่กับเขาบอกกับตัวเขาเองนะครับ เขาวิ่งเพื่อเตือนสติพวกเราให้รู้ว่า เรามีพลังที่ซ่อนเร้นอยู่มากกว่าที่เราคิด นะครับ ในภาพยนตร์เรื่อง Braveheart นะครับเราเห็นเมลกิฟสันอยู่บนหลังม้าพร้อมเพื่อนชาวสกอตแลนด์นะครับ ในชุดชาวนาที่ซอมซ่อนะครับเตรียมพร้อมที่จะออกต่อสู้กับกองทัพอันทรงพลังของอังกฤษ ที่เข้ามาลุกรานนะครับ แล้วเขาก็ตะโกนขึ้นว่า อังกฤษฆ่าได้แต่ร่างกายของเราพวกเขาไม่มีวันที่จะเอาสิทธิอิสรภาพของเราไปได้นะครับ เป็นคำพูดที่สื่อจากใจถึงใจนะครับด้วยคำพูดที่เข้าถึงจิตวิญญาณนะครับ เขาได้ดึงพลังของทุกคนออกมาจนมีชัยชนะเหนือความกล้าทั้งที่ไม่มีอาวุธและไม่ได้รับการฝึกฝนนะครับเขาได้จุดประกายจิตใจของคนเหล่านั้นให้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับอังกฤษที่ทรงพลังที่สุดในโลกได้นะครับ ผู้นำในธุรกิจเครือข่ายได้รับการอบรมและพัฒนาความสามารถหนี ในการพูดให้ถึงจิตใจของผู้คนได้เช่นกันนะครับเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังเขาได้และกระตุ้นให้เขาเดินหน้าต่อไป นะครับ ออกไปให้เหนือขีดจำกัดที่มีอยู่นั่นคือพลังจากการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต นะครับ ในรูปพีระมิดของการเรียนรู้นะครับจะเห็นว่าอะไรเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์ตัดสินใจก้าวไปข้างหน้าด้วยจิตวิญญาณนะครับแทนที่จะเป็นการตัดสินใจเพียงด้วยอารมณ์สติปัญญาความคิด นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเรามาดูนะครับในด้านสติปัญญาเนี่ย มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นมากนักถ้าการสอนนั้นเป็นการสอนในด้านสติปัญญา พวกเราล้วนเคยพูดว่าในสัปดาห์หน้าฉันจะเริ่มลดน้ำหนัก นะครับแล้วน้ำหนักก็ยังคงเพิ่มต่อไปหรือพูดว่าสัปดาห์หน้าฉันออกจะไปขายหรือชวนคน หรือจะเริ่มประหยัดตั้งแต่เดือนหน้าแต่แล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เหตุผลเดียวที่ไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงก็คือมันเป็นการตัดสินใจด้วยความคิดหรือสติปัญญานะครับ ซึ่งไม่ได้เกิดการลงมือทำนี่คือส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของด้านอารมณ์นะครับในด้านอารมณ์เนี่ยเราจะเรียกว่าการสื่อด้วยสัญชาตญาณนะครับเป็นสื่อที่ไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูดนะครับ ตัวอย่างเมื่อเราเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งเราก็รู้สึกด้วยสัญชาตญาณว่ามีคนบางคนไม่ชอบเรา นะครับทั้งที่ไม่มีใครพูดอะไรเลยนะครับ การสื่อชนิดนี้เป็นอะไรที่คล้ายกับการร้องประสานเสียงของกบเมื่อกบตัวแรกร้องขึ้นกบตัวที่สองก็จะร้องตามนะครับเมื่อเรารู้สึกกลัวเราจะรู้สึกสังเกตได้นะครับ บางครั้งเราก็อาจจะเคยพูดว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยถูกชะตากับไอ้หมอนี่เลยนะครับ นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการสื่อด้วยอารมณ์นะครับ คุณอุปการที่ยิ่งใหญ่ของการอบรมของบริษัทการตลาดแบบเครือข่ายคือมันกระตุ้นให้คุณเอาชนะขีดจำกัดด้านอารมณ์นะครับ และสามารถพูดออกจากสิ่งที่คุณต้องการได้ ดีไหมนะครับ ส่วนการสื่อในด้านร่างกายนะครับ เราทุกคนเคยรู้สึกว่าชอบใครสักคนจากหน้าตาหรือการแต่งกายนะครับ จากการศึกษาปรากฏว่าการสื่อระหว่างคนสองคนมักเกิดขึ้นด้วยวิธีการต่างๆ คือทางคำพูด สิบเปอร์เซ็นต์ ทางอารมณ์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางร่างกาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และวิธีการอื่นๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ พูดอีกนัยหนึ่งคือสิ่งที่คนอื่นมองเห็นในตัวคุณไม่ว่าจะเป็นหน้าตาท่าทางการแต่งกาย มีผลต่อการศึกษาทั้งนั้นนะครับ และแม้ว่าตัวเลขเป็นผลการศึกษาแบบหยาบๆ แต่มันก็เป็นแนวทางในการปรับปรุงการสื่อระหว่างผู้คนได้ดีนะครับ บริษัทที่ดำเนินธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายที่ดีนะครับ จะให้ความสำคัญมากทีเดียวในการปรับปรุงบุคลิกภาพ และมีบริษัทหนึ่งถึงกับมีโครงการอบรมการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักด้วยนะครับ ผู้นำในธุรกิจเหล่านี้รู้ดีว่าผู้ที่มีรูปร่างที่ดีสุขภาพแข็งแรงจะดึงดูดผู้คนได้ดีกว่าคนที่สุขภาพไม่ดี นะครับ โรเบิร์ตเขาอยากฝากข้อคิดในเรื่องนี้ไว้สองอย่างนะครับ ข้อคิดแรกคือการสื่อด้านร่างกายสำคัญมากนะครับ เราพบคนบางคนที่ดูจากภายนอกแล้วดีมากแต่กลายเป็นคนอารมณ์ร้าย และเราอาจเคยพบคนบางคนที่รู้สึกว่าขัดหูขัดตา แต่เขาเป็นคนที่มีน้ำใจที่ดี นะครับ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าความรู้สึกแรกพบหรือ look at first sight นี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ข้อคิดประการที่สองคือการเรียนรู้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทางร่างกายล้วนๆ ถ้าคนคนนั้นไม่เต็มใจที่จะเรียนรู้ด้วยการลงมือทำนะครับ โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นไปได้ยาก มีคนหลายคนมักขอร้องให้โรเบิร์ตเขาช่วยแนะนำวิธีปรับปรุงกิจการ โรเบิร์ตเขาได้แต่ถามกลับไปว่าเต็มใจที่จะแก้ไขตามที่ผมแนะนำหรือเปล่า และทุกคนก็จะตอบรับว่า เขาพร้อมที่จะทำตามแนะนำนะครับ สิ่งที่โรเบิร์ตทำก็คือนะครับ เขาบอกคนคนนั้นว่าก่อนอื่นคุณลองโกนหนวดเคราคุณให้หมด คนคนนี้เขากลับตอบโรเบิร์ตว่าทำไมผมต้องโกนหนวดเคราด้วย ผมไว้มันมาตั้งแต่สมัยเรียนที่โรงเรียนแล้วนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้คนคนนั้นเขาไม่สามารถที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ และโรเบิร์ตก็ไม่คิดจะสานต่อ การให้คำแนะนำแบบนี้นะครับ ประเด็นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่หนวดเคราของคนที่มาปรึกษาโรเบิร์ตนะ แต่อยู่ที่ความเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ โรเบิร์ตเขาไม่ได้สนใจว่าคนคนนี้เขาจะโกนหนวดหรือไม่นะครับ เขาเพียงต้องการที่จะทดสอบความตั้งใจนะครับ โรเบิร์ตเขาอาจจะเลือกพูดถึงการแต่งเนคไท การผูกเชือกรองเท้าหรืออะไรที่เห็นก็ได้นะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเพียงความคิดเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อมีการทดสอบเนี่ยเขาก็จะถอยห่างออกไป นะครับ พ่อรวยนะครับ เคยบอกว่าถ้ามีแมวสามตัวนั่งอยู่บนรั้วและแมวสองตัวตัดสินใจกระโดดลงมานะครับ จะเหลืออยู่บนรั้วกี่ตัว ลองทายดูไหมครับ คำตอบคือจริงๆแล้วเนี่ยมันยังเหลือแมวอยู่สามตัว เพราะอะไร เพราะการตัดสินใจกระโดดไม่ได้แปลว่ามันจะกระโดดจริง นี่คือสิ่งที่พ่อรวยมักพูดว่าวันที่ยุ่งที่สุด คือวันพรุ่งนี้ ทุกคนจะมีวันที่ยุ่งที่สุดคือวันพรุ่งนี้คือ พรุ่งนี้เขาจะทำ ไม่ใช่วันนี้นะครับ และเป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่คือวันพรุ่งนี้มันก็ผ่านไปอีก แล้วก็ไม่ได้เริ่มทำอะไรสักที บทเรียนคือ คนส่วนใหญ่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่มีใครไม่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเมื่อเขาลงมือทำเท่านั้นนะครับ จุดสำคัญก็คือนะครับ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดที่โรเบิร์ตเขา พบ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ คือการที่เขาเข้าเรียนวิชาการบินหลังจากจบโรงเรียนนาวิกโยธินนะครับ เป็นการตัดสินใจฉลาดที่สุดที่โรเบิร์ตเขาได้ทำ ไม่ใช่เพราะการเรียนการบินหรือเตรียมตัวเพื่อทำสงครามเป็นสิ่งสำคัญ แต่เป็นเรื่องของการเตรียมตัวเพื่อเผชิญกับชีวิตจริง เตรียมตัวเพื่อเผชิญกับชีวิตจริงนะครับ มันทำให้ โรเบิร์ตเขาไม่ใช่เด็กๆอีกต่อไป และไม่ใช่เพียงเด็กนักเรียน การเรียนรู้เป็นการเรียนรู้ที่เหมาะกับช่วงเวลาที่เขาต้องการ มันเป็นการเรียนรู้ที่เปลี่ยนชีวิต เพราะมันเป็นการเปลี่ยนทั้งสติปัญญา อารมณ์ ร่างกาย และจิตวิญญาณทั้งหมด ดังนั้น เมื่อโรเบิร์ตเขากลับมาจากสงคราม เขาจึงมีความมั่นใจที่จะเผชิญสิ่งท้าทายทางด้านการเงินและธุรกิจ ในขณะที่หลายคนเขาไม่กล้าทำ ถ้าเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเรานะครับ ลองเข้าดูการอบรมที่จัดขึ้นโดยบริษัทการตลาดแบบเครือข่าย และให้เวลาสักระยะหนึ่งเข้าไปศึกษาดูว่าธุรกิจ ผลตอบแทน สินค้า และการอบรมเหล่านั้น เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตช่วงนี้หรือไม่ บทต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณค่าของโอกาสที่ซ่อนอยู่นะครับ ที่โรเบิร์ตเขาได้พบ แต่ว่าในจุดสำคัญตรงนี้ก็คือเราเข้ามาในธุรกิจนี้นะครับ เราเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะครับ ดังนั้นเราต้องศึกษาให้รู้ว่า ธุรกิจที่เราอยู่นี้นะครับ สามารถที่จะให้เราเปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้า เปลี่ยนความท้าทายให้เป็นสิ่งที่เราได้ออกไปฝึกฝนปฏิบัติจนเป็นความเคยชินทางร่างกายนะครับ ให้เราสามารถที่จะพัฒนาความกล้าพัฒนาจิตวิญญาณของเราให้เราเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง จากสิ่งที่เราไม่เคยทำได้ให้เป็นสิ่งที่ทำได้หรือไม่นะครับ วันนี้ก็ขอฝากแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอส่งไม้ต่อให้พี่ต้อมเลยแล้วกันนะครับ วันนี้
ขอบคุณครับพี่โก
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่แบ่งปันครับขอบคุณมากๆเลยเรื่องการเรียนรู้นี่ต้องยกให้พี่โกเลยนะอธิบายได้ชัดเจนเพราะพี่โกเข้าคอร์สเยอะกว่าผมมากเลยครับพี่โกอธิบายบทนี้ได้เคลียร์ได้ชัดเจนที่สุดและการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองก็คือการเรียนรู้ที่เตรียมตัวเพื่อเจอกับชีวิตจริงครับแน่นอนธุรกิจเครือข่ายของเราเนาะธุรกิจ ยูไลฟ์ เราจะเตรียมตัวเพื่อต้อนรับกับสถานการณ์จริงอยู่แล้วครับเพราะคนที่มาสอนเนี่ยก็คือผ่านประสบการณ์เรื่องนั้นมาอยู่แล้วครับดังนั้นเราทำถูกแล้วที่เราอยู่กับ ยูไลฟ์ ครับเนาะและทีนี้ part ของผมนะครับผมจะแบ่งปันเรื่องราวของแรงบันดาลใจเกี่ยวกับคุณท่านนี้เลยคุณแคทนะครับคุณรันรันนวรรณเวสารัชวิทย์เขาเรียกว่าเรียกว่าคุณแคทกับตำแหน่ง จี อี บี พี นะครับ Group Executive Business Partner ครับก็เป็นคนที่เรียนจบโรงเรียนหญิงล้วนแล้วก็จบมหาลัยแล้วก็จบปริญญาโทที่อัสสัมชัญทั้งหมดเลยนะฮะเป็นคนหนึ่งที่ทำงานด้านภาษาด้านภาษาเพราะว่าเคยเรียนจบด้านนี้แล้วก็เคยไปฝึกงานตอนปีสามเขาว่าอย่างนั้นนะครับเคยไปทำเป็นอ่าใช่อีกหนึ่งผู้ระดับผู้บริหารครับก็เคยทำงานตอนตอนหมายถึงว่าตอนไปฝึกงานตอนปีสามแล้วก็บริษัทที่เคยไปฝึกงานเขาก็รับเลยแบบนี้ครับก็เลยไปทำงานหลังดีใจมากเลยนะคุณแคทบอกว่าเพราะเนื่องจากว่าเขาก็ยังไม่จบก็ได้งานเลยทั้งที่เพื่อนยังต้องเดินหางานก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งนะผมว่าครับพอได้งานเลยตั้งแต่ตอนเรียนมาเนี่ยพอไปทำงานได้สักปีหนึ่งก็ตกใจนะอ่าพอไปทำงานมาแรกตกใจเพราะว่าคนทิ้งงานไว้ให้กองมาเลยเลยครับสามกองเพราะล่าสุดมีคนลาออกไปสามคนครับ <laughs> ให้เราเข้ามารับผิดชอบงานตรงนั้นสามกองเลยนะฮะแล้วก็แต่ก็ดีใจยังทำงานต่อได้เพราะว่ายังมีญาติพี่น้องไม่ใช่ยังมีหัวหน้ายังมีหัวหน้าที่คอยเข้ามารับผิดชอบงานด้วยครับแล้วก็เขาบอกว่านี่ upline ทางฝั่งของคุณนกคุณนกคุณป้องนะครับคุณตาลคุณตู่กิติพงศ์นะครับก็เป็นโค้ชที่คอยดูแลอยู่นะครับแล้วก็ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ทำงานมาสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยฮะมันพอมันเหนื่อยเสร็จแล้วก็มันหนักมากเลยนะแต่ก็ยังพอดีที่เพื่อนร่วมงานดีแต่ก็สุดท้ายอีกทำงานได้ปีหนึ่งหัวหน้าก็ชวนลาออกครับไปอยู่อีกที่หนึ่งเขาก็ไปด้วยครับแล้วก็ มีช่วงที่ลาคลอดนี่แหละเขาบอกนะฮะ มีช่วงที่ลาคลอดมีลูกครับ มีลูกแล้วก็อยากดูแลลูกมากเลย คือว่าเขาบอกว่าเขาลาสามเดือนเนี่ย ลาสามเดือน ผู้หญิงเนาะ ผมก็ผมก็ไม่เข้าใจนะ เพราะผมยังไม่เคยมีลูกนะครับ เอ่อ เขาบอกว่าเขาลาคลอดเลยสามเดือน แล้วก็อยู่กับลูกมา แล้วรู้สึกว่าอยากอยู่กับลูกมาก อยากเห็นพัฒนาการของเขา อยากเห็นการเติบโตของเขาครับ มีลูกชายอะเนาะ พอ พอหลังจากนั้นก็เลยขอลาออก ขอลาออกจากงานครับ แล้วก็ไปช่วยพี่สาวดูการขายของออนไลน์ การทำธุรกิจออนไลน์ครับ ทำขายของออนไลน์ พอยอดโอเค รายได้เริ่มโอเค เขาก็ลาออกจริงๆฮะ ลาออกจริงๆ แล้วก็ดูแลลูกเลี้ยงลูกไปครับ ก็ดูแลไปเรื่อยๆครับ จนตอนนั้นลูกเขาเริ่มอายุ เจ็ดแปด ขวบแล้ว ประมาณปสองนะครับ แต่ว่าเป็นภูมิแพ้ตลอด ลูกเขาเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ภูมิไม่ค่อยดีเลยนะ ลูกเขาอ่ะ คือหมายความว่าไม่ดียังไงเหรอ ก็เอิ่ม ประมาณว่าที่โรงเรียนติดโรคอะไรอ่ะ ลูกเขาติดมาหมดอ่ะ <laughs> คือที่โรงเรียนโรคมีโรคอะไรครับ เป็นหวัด เป็น อาร์ เอส วี เป็น อ่า ภูมิไม่ค่อยดีอ่ะ คือหมายถึงว่าที่ว่าที่โรงเรียนมีโรคอะไร ลูกเขาติดมาทั้งหมดเลย เพราะภูมิไม่ดีมากๆกว่านี้ครับ แล้วก็ก็เลย แต่ว่ามีเพื่อนเขาคนหนึ่งอ่ะที่เป็นนักธุรกิจด้วยกันนะครับ โพสต์เรื่องมากิ โพสต์มากิ โพสต์ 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 โพสต์อยู่นั่น แต่ก็ไม่เชื่อนะ เพราะเขาบอกว่าน้ำอะไรจะมันดีขนาดนั้น น้ำผลไม้อะไรมันจะดีขนาดนั้น คือกินแล้วมันจะดีภูมิแพ้ดีทุกโรคเลยแบบนี้ครับ มัน มันไม่ใช่ว่าดี <laughs> ไม่ใช่ว่าดีแค่บางโรคนะ มันดีทุกโรคครับ มันดีทุกโรค ดียังไงก็ดีแบบหายเบาหวานความดันหัวใจไขมันมะเร็งมากกว่านั้นคือสุดท้ายคือมาเจอเคสภูมิแพ้ครับ มาเจอเคสภูมิแพ้ ก็นั่งอ่าน นั่งอ่านเสร็จแล้วทนไม่ไหวครับ ก็เลยโทรหาเพื่อนเลย เฮ้ยแก มันดีจริงไหม <laughs> มันดีจริงไหม ดี ดี อยากรู้ไหม นัดเจอกันที่ นัดเจอกันที่นี่ครับ นัดเจอกันที่สีลมคอมเพล็กซ์ อ่า นัดเจอกันที่สีลมก็ไปอธิบายเสร็จแล้วก็ซื้อครับ ซื้อมากี่หนึ่งคู่ครับ หนึ่งคู่ให้ลูกกิน ปรากฏว่าลูกก็ไม่เป็นไรครับ หมายถึงว่าลูกก็ไม่เห็นความเห็นผล เพราะอะไรครับ เพราะว่าลูกเขาตอนนั้นไม่เป็นภูมิแพ้พอดีครับ เป็นจังหวะที่แบบว่าลูกเขาก็หายภูมิแพ้ไปพอดี เพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงหน้า หน้าฝนไง ช่วงหน้าฝนเด็กจะเป็นภูมิแพ้เยอะครับ เพราะว่าอาการจะมาตอนหน้าฝน แต่ตอนนั้นไม่ใช่หน้าฝนครับ ลูกเขาก็กินมาเดือนนึงรู้สึกว่า เออ ก็ไม่เห็นเปลี่ยนอะไรนี่ ลูกเราก็น่าจะแข็งแรงแล้วมั้ง พอน่าจะแข็งแรงแล้วมั้งก็ไม่กินต่อครับ ไม่กินต่อ พอเข้าช่วงหน้าฝนนั่นแหละครับทีนี้ ลูกเขาอายุแปดขวบใช่ไหม พอเข้าช่วงหน้าฝนครับ อ้าว กลับมาเป็นอีกรอบนึงครับ ทั้งภูมิแพ้ทั้งหอบหืดเข้าโรงพยาบาลบ่อย แล้วก็กินยาตลอด หมอสั่งให้กินยาสามเดือนต่อกันครับ แต่คุณแคทนี่เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ลูกกินยานานๆ เพราะมันมีผลต่อสุขภาพลูกครับ มันมีผลต่อสุขภาพมากเลย แล้วไตจะไม่ค่อยดี เพราะถ้ากินยาสามเดือนต่อกันแบบนี้มันจะไม่โอเคกับสำหรับร่างกายลูกเขาเลยครับ เขาก็เลยนึกออกได้ อ๋อ ช่วงกินมากี่พัดเนี่ย ลูกไม่เป็นภูมิแพ้เลยนะ ลูกเขาไม่เป็นภูมิแพ้เลยนะครับ ทำไมเหรอ ก็น่าจะเฉพาะมากิมั้ง เพราะช่วงนั้นกินแล้วไม่ ไม่เห็นเป็นไร ก็เลยตัดสินใจโทรหาเพื่อนอีกรอบหนึ่งครับ ตัดสินใจโทรหาเพื่อนอีกรอบนึงบอกว่าอยากให้กินมากี่พัดอีกรอบนึงตอนนี้ลูกเป็นภูมิแพ้หนักมากครับเพราะเป็นช่วงหน้าหน้าฝนใช่ไหมก็เลยอ่ะโอเคได้เจอกันที่สีลมครับพอมาเจอกันรอบนี้เพื่อนเขาแนะนำให้ทำ วี ไอ พี เลยนะทำโปรแกรม วี ไอ พี เลยต่อเดือนต่อเนื่องเลยครับก็เขาก็ตั้งใจจะทำแบบนั้นตั้งใจจะทำแบบนั้นพอดีก็ให้กินครับกิน วี ไอ พี ไปเลยยาวๆไปหกเดือนสิบสองเดือนครับก็ให้กินครับกินแบบเช้าช็อตเย็นช็อตเลยรอบนี้กินเยอะกว่าเดิมเพราะว่าจะได้ boost ร่างกายก็กลับมาเฮ้ยลูกเขาไม่เป็นภูมิแพ้เลยนะรอบนี้หลังจากกินนะ ลูกเขาดีขึ้นเยอะมากลูกเขาโอเคเลยเห็นชัดเลยครับตอนนี้คือคือได้บทเรียนเรื่องนึงนะคือตอนที่กินมากี่แล้วมันไม่ค่อยเห็นผลมันจะไม่ค่อยเห็นค่าใช่ไหมฮะ ตอนกินมากี่คือ ถ้าไม่เห็นผลหมายถึงว่ากินแล้วดีอ่ะกินแล้วดีกินแล้วโอเคขึ้นจะไม่ค่อยเห็นค่าจะเห็นค่าก็ต่อเมื่อว่าเราเป็นโรคแล้วกลับมากินแล้วหายนั่นคือชัดเจนครับก็จริงนะต้องต้องเห็นผลชัดๆคนถึงจะใส่ใจไปนะครับแต่วันนั้นไม่ใช่แค่ซื้อมากี่ไปนะคุณป้องคุณตานะครับที่เป็น upline เนี่ย เขาก็สปอนเซอร์ธุรกิจบอกแนวคิดธุรกิจไปด้วยฮะบอกบอกวิธีการทำธุรกิจไปด้วยแต่คุณแคทก็ไม่ได้สนใจฮะเพราะบอกว่าถ้าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ได้ฟังอะไรเลยครับแต่ว่าสิ่งที่ฟังคือว่ามองหน้าคุณตาล มองหน้าคุณตาลเลย มองอย่างเดียวเลยว่า มองคุณตาลว่าคุณตาลใช้อะไรเพราะว่าตอนนั้นหน้าคุณแคทก็บอกว่าหน้าแห้งมากหน้าไม่ค่อยสวยแล้วเพราะสี่สิบกว่าแล้วไงครับ หน้า <laughs> มองมองหน้าคุณตาลเลยมองหน้าคุณตาลว่าคุณตาลกินอะไรอ่ะคุณตาลทำอะไรกินตัวไหนบ้างครับอ๋อคุณตาลก็บอกว่าพี่กินทุกชิ้นแหละคุณแคทอ่าหนูกินทุกชิ้นนะพี่แคทกินทุกชิ้นเลยเพราะว่าสินค้าที่นี่ดีมากแต่ว่าที่กินหนักๆก็คือคอลลาเจนครับคอลลาเจนอ๋อพี่ก็กินคอลลาเจนนะเหรอพี่แคทกินนานหรือยังอ่ะก็กินเป็นปีแล้วพี่แคทถ้ากินเป็นปีแล้วยังไม่ดีขึ้นนะพี่แคทแนะนำนะพี่แคทมากินลองกินเปลี่ยนดูอ๋อก็จริงนะ ก็จะกินมาเป็นปีแล้วไม่เปลี่ยนก็ลองเปลี่ยนยี่ห้อดูไหมเขาก็เลยอ่าวันนั้นก็เลยจัดเลยครับคอลลาเจนเช้าซองเย็นซองครับเอ่อ Perfect Radiant ด้วยเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดแล้วก็มากี่ด้วยเช้าสองช็อตเย็นสองช็อตเอาให้เปลี่ยนเลยเอาให้สวยเลยครับก็เลยนี่ไงวันแรกที่เขาเข้ามาปีสิบสี่ครับแล้วก็ก็ทำธุรกิจและกินมาเรื่อยๆจนปีสิบเจ็ดเห็นไหมครับหน้าก็เปลี่ยนเยอะเลยนะผิวที่แห้งๆผิวที่ลอกๆเห็นไหมครับ ผิวที่ไม่ชุ่มชื้นเลยตอนนี้ผิวเขาสวยขึ้นเยอะมากเลยนะอายุสี่สิบกว่าจนอายุใกล้จะห้าสิบแล้วตอนนี้คือเห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณแคทชัดเจนเลยครับก็เลยอ่ะโอเคกินแล้วสวยกินแล้วดีขึ้นครับ ก็ก็ทีนี้ ก็ไม่ได้ทำธุรกิจนะก็กินอย่างเดียวครับบวกประจวบเหมาะกับตอนนั้นคือเอ่อมันมีนิตยสารจาก YouLife ครับส่งไปที่บ้านเขาตอนนั้นคือทริปอ่าทริปอ่า โอซาก้าอ่าทริปโอซาก้าของญี่ปุ่นครับทริปโอซาก้าของญี่ปุ่นส่งไปที่บ้านมันมีนิตยสารใช่ไหมพวกเราก็ได้รับใช่ไหมฮะพวกเราก็ได้รับผมก็ได้รับครับคือพอส่งไปที่บ้านก็เลยมานั่งเปิดอ่านกับลูกครับมานั่งเปิดอ่านกับลูกพอนั่งเปิดอ่านเสร็จแล้วลูกก็บอกว่าแม่ อยากไปโอซาก้าญี่ปุ่น อยากไปเออไม่ใช่ไม่ใช่โอซาก้าขออภัยนี่ทริปนี้ทริปนี้อ่านี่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 อ่าทริปฟุกุโอกะญี่ปุ่นครับทริปฟุกุโอกะญี่ปุ่นเขาบอกว่าสามร้อยยี่สิบคะแนนสามร้อยยี่สิบคะแนนบอกว่าอ่าบอกลูกชายบอกว่าลูกถ้าลูกอยากไปแม่ซื้อตั๋วเครื่องบินไปง่ายกว่าเพราะมันไม่ง่ายเลยนะเนี่ยครับ ก็จบไปครับพออีกวันหนึ่งครับลูกเขาก็บอกว่าแม่แม่รู้ไหม บอกคุณแคทนะแม่แม่รู้ไหมแม่ทำหนึ่งที่สามร้อยยี่สิบแม่ทำที่ที่สองแค่ห้าร้อยสี่สิบเองนะเอ๊ะลูกลูกบวกผิดหรือเปล่าลูกบวกผิดไหมเพราะว่าอะไรสามร้อยยี่สิบคูณสองก็ต้องหกร้อยสี่สิบสิไม่ครับแม่แม่ดูนะเนี่ยที่ที่สองก็ให้สองร้อยยี่สิบคะแนนเองบวกกันละห้าร้อยสี่สิบเออเนาะ เออลูกอยากไปลูกบวกคะแนนให้เรียบร้อยแล้วด้วยก็เลยเอาทำครับตัดสินใจโทรหาคุณป้องคุณตาลเพราะอยากทำทริปนั่นแหละ อยากทำทริปครับก็เลยโทรหาคุณป้องคุณตาลก็เลยตั้งใจทำครับตั้งใจทำแล้วก็ต้องทำยังไงบ้างคุณป้องคุณตาลบอกว่าพี่ต้องเข้ามาเรียนรู้นะเรียนรู้เรียนรู้วิธีการขายของเรียนรู้วิธีการชวนคนนะก็เลยเข้ามาเรียนรู้ครับเข้ามาเรียนรู้เข้ามาตั้งใจทำครับสุดท้ายเลยนะทุกๆทริปครับทุกๆทริปเลยเขาได้เขาได้อ่าเขาเรียนรู้อ่ะนี่ภาพการเรียนรู้ครับเข้าเรียนรู้เข้าเรียนรู้วิธีการชวนคนเข้าเรียนรู้วิธีการที่จะอ่าพาคนเข้าฟังก์ชันเข้าเรียนรู้วิธีการขายของแบบนี้ครับเรียนรู้วิธีการแนะนำคนแบบนี้ครับ เข้าเรียนเข้าเรียนแนะนำเข้าเรียนแนะนำเข้าเรียนแนะนำจนเขาพัฒนาตัวเองฮะ พัฒนาตัวเองเรียนรู้แล้วก็ โอ้โหรู้รู้หลายเรื่องเลยชวนคนได้เป็นมากขึ้นอ่าแนะนำสินค้าแนะนำของได้ง่ายขึ้นเขาบอกว่าหลังจากนั้นคือก่อนหน้านี้คือ เจ็ดแปดร้อย คะแนนก่อนที่จะขึ้นตำแหน่งอ่ะ ก่อนที่จะขึ้นตำแหน่งคืออะไรคือเขามาเจ็ดร้อยคะแนนแล้วนะในเดือนแรกอะครับที่ก่อนจะขึ้นตำแหน่ง เอส บี พี อ่ะเขาบอกว่าโอ้คุณตาลบอกว่าพี่อีกสามร้อยคะแนนเองอีกสามร้อยคะแนนเองนะพี่โอ้โหตั้งสามร้อยคะแนนพี่จะไปขึ้นได้ไงแต่ตอนนี้รู้อะไรไหมครับทุกๆเดือนเขาอยู่ใน สองพัน พี จี วี ทุกเดือนแล้วฮะ สองพัน พี จี วี ทุกเดือนครับเคยสูงสุดคือ แปดพัน พี จี วี เฉลี่ยคือเดือนละประมาณ สามพัน พี จี วี โอ้โหยอดเดือนละ สามแสน นะ ยอดเดือนละ สามแสน แต่ทุกเดือนต้องมี สองแสน นะมากสุดคือเดือนละ แปดแสน ครับส่วนตัวและมีทีมด้วยนะเป็นตำแหน่ง Group Executive คือมียอดเดือนละ สองล้านห้า ทุกเดือนแบบนี้ครับเห็นเลยว่าหลังเขาบอกว่าหลังจากนั้นคือได้ทริปฟุกุโอกะครับได้ทริปทุกเดือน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 นี่เลยครับได้ทริปทุกเดือนไม่ใช่ทุกเดือนขออภัยติดทุกทริปอย่างน้อยสองที่นั่งทุกๆทริปครับเพื่อพาลูกไปพาลูกไปทุกทริปทุกทริปทุกทริปไปทุกที่ทุกที่ทุกที่ครับเนี่ยฟุกุโอกะไต้หวันได้ทุกที่เลยฟุกุโอกะเขาก็ไปสามที่นั่งครับได้สองนะแต่ไปสามซื้อเพิ่มอีกหนึ่งนะครับก็เห็นเลยว่า คือทุกวันลูกจะถามว่าแม่แม่ได้กี่คะแนนแล้ววันนี้แม่ได้กี่คะแนนวันนี้แม่ใกล้ครบหรือยังวันนี้แม่ได้กี่คะแนนคือมีคนกระตุ้นทุกวันมีคนบอกทุกวันแม่เราก็อยากมีเหมือนกันนะคนกระตุ้นแบบนี้แต่ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งนะคือว่ามีเป้าหมายและมีคนย้ำทุกวันมีคนเห็นทุกวันมีคนให้พาให้ให้อะไรนะมีคนให้ไปมีคนให้ ให้กระตุ้นมีคนบอกว่าเราต้องทำอะไรเราควรทำอะไรควรทำอะไรซีอานไต้หวันทุกทริปเลยนะครับเขาเก็บทุกทริปเลยนะคุณแคทโอ้โหผมนี่ผมเห็นแล้วผมแบบอยากได้จังเลยหมายถึงว่าผมอะผมนั่งฟังคลิปนี้เมื่อเช้าเพื่อมามาบรรยายพี่ๆนะผมได้เรียนรู้เรื่องนึงว่าเฮ้ยผมจริงๆผมเป็นคนชอบเที่ยวนะ ผมเป็นคนชอบที่จะเดินทางผมเป็นคนที่ชอบที่จะออกเดินทางแบบนี้คือจริงๆลาออกจากราชการเพื่อมา เพื่อมา เพื่อมาเรียนเพื่อมาเดินทางเลยนะ เพื่อมาท่องเที่ยวเลยนะผมต้องขอบคุณคลิปนี้จริงๆครับเมื่อเช้าที่นั่งดูแล้วรู้สึกว่าเป็นคลิปที่คุ้มค่ามากๆเป็นเวลาที่จัดเวลาแล้วรู้สึกว่าเออเราต้องทำแบบนี้ตามนี้แล้วเพราะชีวิตเราออกมาเพื่อเดินทางเราจะรู้ว่าเราตัวเล็กขนาดไหนก็ต่อเมื่อเราได้เดินทางครับเราจะถ่อมตนเราจะ เดินทางเราเราจะรู้ว่าโลกนี้กว้างก็ต่อเมื่อเรา